เพิ่งรู้แท้จริงไม่ได้เป็นคนไทย โปรไฟล์ อิวานา ภรรยา รังสิมันต์ โรม แท้จริงดีกรีชวนอึ้ง หลังจากที่ก่อนหน้านี้ในโลกออนไลน์มีประเด็นสุดฮาเมื่อมีการเผยแพร่ภาพของรังสิมันต์ โรมว่าที่สสปาร์ตี้ลิสต์พรรคก้าวไกล แต่ชาวเน็ตรายหนึ่งกลับโฟกัสสาวสวยชุดดำที่ยืนอยู่ด้านหลังพร้อมกับคอมเมนต์ว่า ใครครับงื้ออขอวับหน่อย ก่อนที่โรมจะเข้ามาตอบว่า นั่นเมียผมครับยังไงใจเย็นใจเย็นกันนะทุกคน จนคนฮาสนั่นโซเชียลวันนี้ทางทีมข่าวจะพาไปรู้จักกับอิวานา คูนีว่า อิวานาคเนวที่ภรรยาสาวคนสวยชาวอินโดนีเซียของรังสิมันต์ โรมอิวานาเพิ่งแต่งงานกันไปไม่นานมานี้เธอเคียงข้างโรม มาตั้งแต่ยังเป็นนักกิจกรรมทางการเมืองอยู่เคียงข้างกันมา ทั้งในวันที่ถูกจับจากการแสดงกิจกรรมทางการเมืองจนกระทั่งก้าวมาเป็น นักการเมืองในสภาอิวานาได้แนะนำตัวเองในโซเชียลว่า ฉันเป็นคนอินโดนีเซียฉันเป็น political artist และเป็นภรรยาของรังสิมันต์ โรมเวลาที่คนมีรักระยะไกลคงมีภาพที่คนรักไปรับที่สนามบิน มีอะไรที่โรแมนติกแต่จินตนาการดูฉันมาถึงแล้วต้องมาที่สถานีตำรวจแต่ก็ไม่เป็นไรวิธีที่ฉันพยายามจะสนับสนุนเขาคือพยายามอยู่กับเขาให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ฉันพยายามทำให้เขารู้ว่า ฉันอยู่ตรงนี้เพื่อสนับสนุนเขาทั้งในเวลาที่ดีและแย่ฉันรู้สึกว่าความทะเยอทะยานของเขามันบริสุทธิ์มากมาจากใจของเขาที่เขามักรู้สึกโกรธกับความไม่ยุติธรรมและการกระทำของโรมในการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยเขามักจะมองอะไรจากภาพใหญ่และพยายามจะทำสิ่งที่ดีที่สุดในความสามารถของเขาในตอนที่เขาเป็นนักกิจกรรมนักศึกษา และเขาก็พยายามทำซ้ำๆแม้ว่าเขาจะเริ่มทำอะไรที่ใหญ่ขึ้น ซึ่งแปลว่ามันเสี่ยงขึ้นแต่เขาก็ยังคงทำมันเสี่ยง และตั๋วช้างก็เป็นประเด็นที่อันตรายที่สุดที่เขาเคยพูดในชีวิตเรารู้ก่อนที่เราตัดสินใจจะพูดถึงมันเรารู้ผลของมันรู้ถึงความเสี่ยงแต่เราก็ตัดสินใจที่จะพูดถึงมัน เพราะว่าเราหวังว่าการกระทำนี้แม้ว่าจะนำความเสี่ยงมาสู่ชีวิตเราแต่เราเชื่อว่ามันคุ้มค่าสำหรับคนไทย